ค่ะวันนี้มาเจอกับแตงโมอีกแล้วนะคะ วันนี้นะคะ แตงโมมีรถมารีวิวอีกแล้ว เช่นเคยนะ รถคันนี้นะคะเป็น Toyota Camry นะคะ เป็นปี 2016 เลยคันนี้นะคะ ราคาอยู่ที่ 619,000 บาทนะคะ เป็นรถปี 16 เนาะ เครื่อง 2.0G นะคะ ตัวนี้ถือว่าเป็นตัวท็อปนะคะ ตัวท็อปของปี 16 นะคะ รุ่น Camry เนาะ รถคันนี้นะคะ เลขไมล์นะคะ เลขไมล์อยู่ที่ 150,000 กิโลนะคะ ถือว่าเลขไมล์พอดีพอดีนะคะสำหรับคันนี้เนาะ เรามาดูด้านหน้ากันนะคะ ด้านหน้าของน้องตรงนี้นะคะ จะมีตาโตโยต้านะคะ เป็น1ขีดโครเมียมนะคะเนี่ย ตรงนี้ก็จะเป็นสีโครเมียมเหมือนกันเป็น2ขีดเล็ก ๆ ตรงนี้นะคะ ทะเบียนคันนี้ 5กไก่ยอยักษ์6572นะคะ ทะเบียนสวยอยู่เหมือนกันนะคันนี้นะคะ คันนี้มาพร้อมไฟตัดหมอกทั้งสองข้างนะคะ ดูไฟตัดหมอกเนาะ มาพร้อมไฟตัดหมอกทั้งสองข้างเลยนะคะ ไฟนะคะ จะเป็นไฟโปรเจคเตอร์นะคะ พร้อมไฟ LED เรียงกัน 4 ตัวเลยตรงนี้นะคะ รถคันนี้นะคะมาพร้อมเซ็นเซอร์ด้านหน้านะคะ เซ็นเซอร์ด้านหน้าจะมี 2 จุดเนาะ ตรงนี้นะคะ เซ็นเซอร์ด้านหน้าเนาะ นี่แบบนี้เลย ส่วนล้อนะคะ เรามาดูล้อกันบ้างนะคะ ล้อจะเป็นล้อแม็กนะคะ ล้อแม็กเดิมของโตโยต้าเลยนะคะ ล้อแม็กแท้จากโรงงานเลยเนาะคันนี้นะคะ เรามาดูที่ไฟ เลี้ยวกันบ้างนะคะ ไฟกระติดกระจกทั้งสองข้างนะคะ คันนี้มาพร้อมไฟเลี้ยวด้านข้างนะคะ ติดกระจกมาแล้วเรียบร้อยนะคะ รถคันนี้นะคะน้องเป็นสีบรอนซ์เงินนะคะ คันนี้สีบรอนซ์เงินเนาะคะ สีที่ทุกคนอยากได้ทุกคนตามหานะคะ ต้องสีนี้เลยนะคะ มาดูที่จับกันบ้างนะคะ ที่จับเป็น ตรงนี้แต่งเป็นโครเมียมนะคะ แล้วก็ที่จับตรงนี้มันเป็นสีเดียวกันกับตัวรถเนาะทำให้ดู smooth ขึ้นนะคะทำให้สวยขึ้นนะคะ รถคันนี้นะคะเพิ่งเข้ามาเลยค่ะ ยังไม่ได้ล้างเนาะ อันนี้คือสภาพถ่ายให้เห็นสภาพเดิมๆเลยนะคะ รับรถมาเป็นยังไงนะคะ แบบนี้เลยค่ะทุกคน อันนี้คือยังไม่ได้ล้างยังไม่ได้ทำความสะอาดอะไรนะคะ คือรถเพิ่งเข้าเลยนะคะ ที่มารีวิวให้วันนี้เนาะ เรามาดูด้านในกันบ้างนะคะ โอ้ทุกคนด้านในนั่งสบายมากๆเลยนะคะแคมรี่คันนี้นะคะ คือข้างในกว้างมากทุกคน รถคันนี้นะคะ จะ มาพร้อมกุญแจสองดอกแบบนี้เลย มีกุญแจสำรองให้เรียบร้อยแล้ว แล้วคันนี้ใช้ ไม่ต้องใช้กุญแจเสียบนะคะ ใช้สตาร์ทตรงนี้ได้เลยนะคะ มาพร้อม รถคันนี้นะคะ มาพร้อมระบบเซ็นทรัลล็อกนะคะล็อกรถตรงนี้ได้เลย ปรับกระจก ปรับตรงนี้ได้เลย เดี๋ยวสตาร์ทรถนะคะแป๊บนึง เดี๋ยวสตาร์ทรถให้ดูแป๊บนึง สตาร์ทรถแล้วทุกคน ตรงนี้เป็นที่ปรับปิดกระจกนะคะ ตรงนี้เนาะ คือเรากุญแจอยู่กับเราเราสตาร์ทรถได้เลย มาดูตรงนี้กันบ้าง ตรงนี้ก็จะเป็นรถคันนี้เป็นระบบออโต้นะคะ นี่เปิดได้ใส่แก้วนงแก้วน้ำได้นะคะ ทุกคน อันนี้เสียบ USB ได้แผ่น CD ได้นะคะ รถคันนี้นะคะ แบบนี้เลย โอ้ไอที่ใส่ของกว้างมากเลยทุกคน รถข้างในเป็นเบาะหนังนะคะ เบาะหนังสีเงินนะ เอ้ย เบาะหนังสีครีมค่ะทุกคน ไม่รู้ว่าเรียกสีอะไร เรียกสีครีมแล้วกัน สีครีมนะคะ ใครสนใจเข้ามาดูได้นะคะ ที่เพชรยนต์ของเรานะคะ บริษัทเพชรยนต์เนาะ อันนี้นะคะ เวลาเปิดนะคะ จะมีไฟตรงนี้ด้วย ปิดก็ไฟก็จะปิด พอเปิดไฟก็จะเปิดนะคะ ตรงนี้คือแบบเขาดีไซน์มาแบบดีมากๆเลยทุกคน ห้องผู้โดยสารก็คือแบบกว้างมากๆเลยนะคะ เดี๋ยวมาเปิดห้องผู้โดยสารให้ดู ที่จับเปิดประตูก็จะเป็นตรงนี้มันจะแต่งเป็นสีโครเมียมนะคะ ตรงนี้นะคะ รถคันนี้มาแบบนี้เลย ดูเม็ดอาร์คนะคะ เม็ดอาร์คยังเรียงสวยงามอยู่นะคะ คมชัดอยู่เลยนะคะคันนี้เนาะ ที่เหยียบขึ้นนะคะ จะเป็นตรงนี้เขาแต่งมาแล้วเรียบร้อยเป็นแคมรี่นะคะ ตรงนี้เนาะ ไม่สกปรก ดูแลง่ายนะคะ เบาะข้อดีของเบาะหนังคือดูแลทำความสะอาดง่ายค่ะทำให้แบบรถเราใหม่อยู่ตลอดเวลาเนาะ ดูนะคะข้างหลัง ดู คือที่นั่งกว้างมากเลยทุกคน ตรงนี้คือกว้างแบบสบายๆ แถมตรงนี้มีแอร์ด้วยนะคะทุกคน แอร์อยู่ตรงนี้ด้วย ปรับแอร์ได้ตรงนี้ ตรงที่นั่งห้องผู้โดยสารเนาะ ตรงนี้ นี่เลย แบบนี้เลย แต่งมาแบบนี้เลยเรียบร้อย คันนี้มาพร้อมบังกันแดดนะคะ ตรงนี้สามารถดึงขึ้นมาได้เลยนะคะ กันแดด ถือว่าคันนี้ครบเครื่องมากๆเลยนะคะสำหรับใครที่กำลังมองหารถอยู่ไว้ใช้งานอยู่นะคะ แนะนำคันนี้เลยนะคะ เรามาดูข้างหลังบ้างนะคะ ข้างหลังมาพร้อมเซ็นเซอร์ 4 จุดนะคะ เซ็นเซอร์ 4 จุดเลย พร้อมตาโตโยต้านะคะ ตรงนี้นะคะที่จับเปิดนะคะ จะเป็น1ขีดโครเมียมนะคะ ตรงนี้เนาะ เรามาดูข้างหลัง ข้างหลังสามารถเก็บของได้เยอะนะคะ คือกว้างมากๆเลย มารถคันนี้ให้อะไรมาบ้าง โอเค รถคันนี้ให้แม่แรงให้อุปกรณ์มาครบนะคะ ล้อสำรองมีนะคะ เป็นล้อแม็กเดิมจากโรงงานนะคะโตโยต้านะคะ รถคันนี้นะคะ บอดี้เดิม โครงสร้างเดิมนะคะ ใครสนใจทักหาได้นะคะ ล้อก็จะเป็นล้อแม็กทั้ง4ด้านเลย ที่จับสวยๆเลย โครเมียมนะคะ เรามาดูกระจกกันบ้างนะคะ กระจก เป็นของโรงงานโตโยต้าแท้นะคะ เดิมจากโรงงานเลยนะคะสำหรับกระจกเนาะเดี๋ยวโฟกัสกล้องให้โอเค กระจกเดิมเป็นของโตโยต้านะคะ คันนี้ติดฟิล์มมาแล้วเรียบร้อยนะคะ คันนี้เนาะ เรามาดูข้างหน้ากันบ้างนะคะ มาเรามาดูห้องเครื่องกันบ้างนะคะ ทุกคนห้องเครื่องเดิมเดิมแท้จากโรงงานเลยนะคะ บอดี้เดิมโครงสร้างเดิมเลยนะคะ รถคันนี้เนาะ เครื่องจะเป็น Toyota VVTi W นะคะ คันนี้นะคะ เป็นเครื่อง2,000 cc นะคะรถคันนี้ 2,000 cc เลย คือใช้งานได้สบายๆเลยค่ะทุกคน เอามาดูน้ำมันเครื่อง น้ำมันเครื่องยังเหลืองๆอยู่เลยนะคะ ทุกคนใช้งานได้ปกตินะคะ แต่รับประกันได้เลยนะคะ ก่อนลูกค้าจะได้รับรถ เราเช็คให้ทุกอย่างนะคะ มีบริการหลังการซื้อ หลังการขาย โอเค เรามีครบเนาะ สำหรับรถคันนี้นะคะ บอกเลยนะคะ ครบเครื่องมากๆเลยนะคะสำหรับคันนี้นะคะ บอดี้เดิมโครงสร้างเดิมเลยค่ะคันนี้จากโรงงานเลยนะคะ ไม่มีชนหนักจมน้ำพลิกคว่ำเลยนะคะ เพชรยนต์ของเรานะคะ เป็น รถ ค่ะที่เรานำมาขายเป็นรถคุณภาพเกรด A นะคะ รถคัดมาเนาะ ก็จะไม่มีรถชนหนักจมน้ำพลิกคว่ำเลยนะคะสำหรับรถของเรานะคะ สำหรับใครสนใจคันนี้นะคะ สามารถติดต่อแตงโมได้นะคะที่ 0933585571 นะคะ หรือเข้ามาหาแตงโมได้นะคะ ที่บริษัทเพชรยนต์ของเราเลยนะคะ อยู่ที่ซอยเสรีไทย 68/1 หรือซอยเสรีไทย 70 นะคะ ตรงเข้ามาประมาณ 200 เมตร ถึงบริษัทเพชรยนต์ของเราเลยนะคะ โปรโมชั่นเดือนนี้นะคะ พูดถึงโปรโมชั่นบ้างนะคะ โปรโมชั่นเดือนนี้ ดอกเบี้ยเริ่มต้นที่ 2.59 เลยนะคะ อ๋อ ถูกกว่า เรารถป้ายแดงเลยนะคะ ดอกเบี้ยนะคะ ค่ะก่อนจากกันนะคะ แตงโมฝากกดไลค์ กด Subscribe กดติดตามแตงโมให้กำลังใจแตงโมด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ